Merry Christmas ค่ะทุกคน มื้อนี้เช้าวันคริสต์มาสเด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่บรรยากาศเช้าๆจูลี่ก็บ่ทันได้ หัวก็ตื่นค่ะบ่ทันได้อาบน้ำแต่งตัวดอก พอดีเช้าวันคริสต์มาสจูลี่ก็เลยสิมาทักทายพี่น้องก่อนเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้สุขสันต์วันคริสต์มาสนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งบรรยากาศสายๆกันเนาะค่ะ รอเบิ่งบรรยากาศสายๆ ช่วงนี้บ้านจูลี่ฝนตกซุมื้อเด้อค่ะพี่น้อง จูลี่ก็บ่ได้ไปเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งโดนแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพราะว่าฝนตก จูลี่ก็เป็นหวัดอยู่เด้อค่ะ เสียงสิอู้อี้อู้อี้แหน่จักหน่อย เสียงสิเซ็กซี่แหน่จักหน่อยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ <laughs> จูลี่เป็นหวัดเนาะค่ะเนาะ มาเดี๋ยวมาเบิ่งรอเบิ่งบรรยากาศช่วงสายๆกันเด้อค่ะ ตอนนี้ก็ยังเช้าอยู่ จูลี่ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งซื่อดอกเช้าวันคริสต์มาสเนาะพี่น้องเนาะ นี่บรรยากาศในบ้าน บรรยากาศในบ้านเช้าๆ เช้าๆวันคริสต์มาสอะค่ะ เดี๋ยวทำมาล้อเบิ่งบรรยากาศสายๆกัน รอให้สุกคนตื่นก่อน แซนตา แซนตาจูลี่บ่ทันได้ตื่น แซนตากับเอล แซนตากับเอลจูลี่บ่ทันได้ตื่นกันค่ะ ยังนอนอยู่เนาะพี่น้องเนาะ โฮโฮโฮ Merry Christmas <clears throat> Merry Christmas ทุกคน Merry Christmas everybody Ho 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 Merry Christmas there Rudolph <laughs> Christmas present เดี๋ยวถ้ามาลุ้นกันว่าจูลี่ได้ของขวัญคริสต์มาสอีหยังแน่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจูลี่สิมารีวิวให้เบิ่งดอก นี่ ปีนี้หิมะบ่ทันตกเด้อค่ะ มีตกอยู่มื้อหนึ่งก่อนคริสต์มาสตกน้อยเดียวค่ะ ถ่ายวิดีโอไว้ <laughs> ว่าสิให้พี่น้องเบิ่ง ดันไปกดผิดกดลบค่ะ เลยบ่ได้เบิ่งคริสต์มาสแรกซ้ำเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไว้รอให้มันตกหนักๆก่อน เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งดอก นี่บรรยากาศสายๆเนาะค่ะ จังที่บอกพี่น้องเดี๋ยวนี้บ้านจูลี่ฝนตก ฝนตกซุมื้อ จูลี่ก็เป็นหวัดอยู่นี่ บ่ได้ไปเฮ็ดของเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่ง เทิงฝนก็ตก เทิงเจ้าของก็เป็นหวัดนำ เสียงสิอู้อี้อู้อี้อยู่นี่เนาะพี่น้อง มารอลุ้น รอลุ้นของขวัญคริสต์มาส Merry Christmas, everybody.
Merry Christmas.
Thank you. Thank you, everybody.
Yay. มามามาพี่น้องมาเบิ่ง นี่จูดี้ได้ไมค์มาเด้อค่ะ แล้วก็ได้ <coughs> stabilize หรือว่า gimbal มา แล้วก็กล้องตัวหนึ่งเด้อค่ะ แล้วก็ charger กล้องนี้บ่แม่นกล้องใหม่เด้อพี่น้อง เป็นกล้องมือสอง แต่แห่งได้มาคริสต์มาสเนาะพี่น้องเนาะ พระเอกเราไปพ้อ <coughs> เราเลยซื้อมาฝากค่ะ ของมือสอง ของไนคอน <coughs> ของไนคอนเด้อค่ะ นี่ เดี๋ยวไปเบิ่งว่าจูลี่ได้หยังอีก เดี๋ยวจูลี่ <coughs> บ่ทันได้เปิดกล้องเด้อพี่น้องเด้อ บ่ทันได้เปิดไมค์กับบ่ทันได้ลองใช้ นี่ เดี๋ยวจูลี่สิมาส่งข่าวว่าใช้ดีบ่ดีเนาะค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งที่เหลือกันว่าจูลี่ได้หยังแน่ นี่ อันนี้สิเป็นกล้อง เขาเอิ้น trail <coughs> camera เด้อค่ะพี่น้อง trail camera นะคะ มีของ เล็กๆน้อยๆกระจุกกระจิก เนาะค่ะ คริสต์มาสปีนี้ นั่นละ ทั้งที่บอกด้วยค่ะพี่น้อง จูลี่ก็เป็นหวัดอยู่ช่วงนี้ ฝนก็ตกบ่ได้ไปออกไปเฮ็ดคลิป หวัดก็เป็น ซะละเนาะพี่น้องเนาะ Merry Christmas ทุกคนเด้อค่ะเด้อ ขอให้มีความสุขหลายๆ สั้นคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้แหละเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกเมนทุกไลค์ทุก Subscribe นะคะพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย Merry Christmas Merry Christmas
Merry Christmas.
Bye.